นะครับกำลังสิแต่งหน้าไปพร้อม นั่นสิหัดลำให้บักหลาขึ้นมานั่งเทิงพี่ลูกกินข้าวไปนี่
บัวเลยครับแต่ว่าแต่ว่าไปเอามาแล้ว
ห่อนบ่ยามเย็นห่อนบ่ ยามเย็นห่อนบ่
ครับ ยามเว้นบ่ครับยามเว้นอ่อนเอาอยู่ครับ
ครับ ไปนอนอยู่ไหนมื้อนี้คือมันฮ้อน
นอนนอนอยู่ในศาลาวัด
เอ๊ะไปนำแม่โป่งบ่คือไปนำไอ้เบิร์ด
ไปนำไอ้เบิร์ดครับ
ไปนำไอ้เบิร์ดอยู่นำไอ้เบิร์ดล่ะ ค่อยๆขัดเกลาเอาเดี๋ยวก็เก่งน้องกาฟิลครับมื้อคืนนี่เป็นไดแน่ครับใส่สูทเป็นมื้อแรก บ่ทันได้เกี่ยงขี้ขี้ไข้ข้อบ่ทันได้หลอนก็เลยบ่ทันได้รอ สิบสามปีนึงเนาะวัดวัดโพสีทุ่งวัดโพสีทุ่งครับ
สวัสดีครับแม่ศรีนวล
ครับ เอาพอกับพี่น้องแฟนคลับพี่น้อง มีอีหยังอยากให้กำลังใจหรืออยากแนะนำอีหยังบักหลาแนะนำเลยเด้อครับ สิให้สิซ้อมลำไปพร้อมเพราะว่า ตั้งแต่มานี่ ตั้งแต่มานี่เฮาบ่ทันได้ บ่ทันได้พ่อสิได้สอนกันเด้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันมีงานทุกมื้อเนาะยามคืนพ่อก็เฮ็ดงานมันมา
ครับ
บักหลาก็ลงเวทีแล้วก็นอนแม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้สอดแจ้งมาก็ไปไผไปมัน
ครับ
ไปนำรถบัสพ่อก็ไปตั้งหาก ค่ำมาเดี๋ยวมาเจอกันก็คือหกโมงแลงทุ่มหนึ่งก็บ่พอสิได้เพราะบ่พอสิได้ สอนกันเพราะว่า ก็ต้องไหว้พระต้องแต่งโตนะครับ แต่ว่าที่น้องที่ลูกได้แสดงเทิงเวทีเนี่ยคือ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพื้นฐานเป็นพรสวรรค์ที่ติดโตเขามาแล้วก็เป็นพื้นฐานของครอบครัวพ่อเพิ่นก็เป็นหมอลำแม่ก็เป็นหมอลำเพิ่นเป็นหมอลำมาเพิ่นสอนถ่ายทอดลูกออกมาแบบนี้นะครับเฮาก็สิได้มาปรับนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่ามีพรสวรรค์หลายเติบอยู่ ครับฝากฝากลูกฝากหลานไว้ในเด้อนะครับแรกๆกับกับมีคอมเมนต์หลายอย่างอยู่ดอกครับแต่ว่าก็น้อมรับบักหลาก็ต้องน้อมรับได้ลูก
ครับ
เวลามีพี่ๆแม่ๆป้าๆคุณย่าคุณยายเพิ่นแนะนำเพิ่นอาจสิบอกว่าบักหลาเฮ็ดจังซั่นจังซี่เฮาคันเฮาอยากดังไปหน้านี่คือเฮาก็ต้องน้อมรับเฮาก็ต้องปรับได้อันใดที่เพิ่นมีเหตุผลเอ๊ะอ่าคุณแม่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยมันมีเหตุผลที่เป็นผลดีกับเฮาคือเฮาก็น้อมรับอย่าอย่าไปเครียดอย่าไปน้อยใจ ส่วนที่เป็นพลังบวกคือคำชมก็อย่าไปหลงอย่าไปหลงกับคำชมเฮาก็เฮาต้องเป็นโตของโตเฮาแล้วต้องต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เพิ่นเว้ามันมันแม่นบ่คันบางอันคำชมมันใดที่มันเฮ็ดให้เฮา ซึมซับแล้วเฮารู้สึกว่ามันมันเกินไปจังซี่เฮาก็
ครับ
เฮาก็ปรับลงมาพอดีหรือคำติหม้องใดที่มัน จะเป็นประโยชน์กับเฮาเฮาก็พัฒนา แต่ว่าหม้องใดที่มันเป็นพลังลบก็บ่ต้องไปอ่านดอกลูก
ครับ
ผ่านไปมันเจอทุกคนล่ะ ถ้าเพิ่นดังกว่าเฮาเพิ่นก็เจออันนี้เฮาเพิ่งเริ่มต้น ลงแล้วจ้า
ลงแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เอาลำให้พ่อฟังดูมือนี่
ก่อนได้ครับ
ก่อนนี่ล่ะก่อนเก่านี่
ราตรีใสเดี๋ยว
บ่ต้องหันลิ้นลูก
ลาตีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทางในส่วงการของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาเดมวนแฟนแฟนมานั่งล้อม
มวนแฟนแฟนมานั่งล้อมให้มันต่อกันไหมลูก
เจริญสุขมาเดมวนแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก้ สำเนียงบอคันสนอกราบเชิงก่อนบ่ไพเลาะโปรดอภัยให้หลานบาง
โปรดอภัยให้หลานบางให้มันต่อให้มันเป็นลมหายใจเดียวบ่ต้องหยุด
กราบเชิงก่อนบ่ไพเลาะโปรดอภัยให้หลานโปรดอภัยให้หลานบาง
ถูกต้อง
อย่าปลดปางว่างถิ่มแก้มดินป่นแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทย อยากอายท่านย่านบ่มอง
อืม เนี่ยพอมักมองนี่ล่ะนี่คือเป็นทำนองเก่าเด่น
อดสาชิมตอนเนาะ อดสาชิมตอนน้องคุยดอนตอนมันยืดอดสาลองชิมหลืดแก้วมะนาวซ้ำข้าวพอ
เออ ต้อง
ของดีน้อไปหน้ามวนศรัทธาอย่าเพิ่มไหล
มวลศรัทธาอย่าเพิ่มไหลมวลสัตมวลศรัทธาอย่าเพิ่มไหล
ของดีน้อไปหน้ามวนศรัทธาอย่าเพิ่มไหล
ถูกต้อง
แฟนแฟนเอ้ยอดสายแง่ขั้นทอนใหม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำอืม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 เด้อแฟนอืมเอ้ย
<laughs>
ขอบคุณครับ
เอาไหมมานี่มองพ่อบอกให้ซ้อมบางหันให้มันต่อกัน คือ มันสิเป็นเทละหกคำแม่นบ่คือจังเฮาอ่านทำนองสนอนี่เขาสิไปเป็นวรรคเป็นวรรคทีละหกคำมันก็คือกันนั่นล่ะเพียงแต่ว่ามัน
ครับ
เออเอาลองเบิ่ง
ลาตีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทางในส่วงการของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาเดมวนแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก้ สำเนียงบอคันสนอกราบเชิงก่อนบ่ไพเลาะโปรดอภัยให้หลานบาง อย่าปลดบางว่างถิ่มแก้มดินป่นแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทยอยากอายท่านย่านบ่มอง อดสาชิมตอนน้อง ห้วยดอนตอนมันยืดอดสาลองชิมลืดแก้วมะนาวซ้ำข้าวพอ ของดีนอไปหน้ามวนศรัทธาอย่าเพิ่มไหล แฟนแฟนเอ้ยอดสายแง่ขั้นทอนใหม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำอืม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 เด้อแฟน เอ้ย
เออ
ขอบคุณครับ
เนี่ยบ่แม่นย่องบ่แม่นย่องลูกเด้พี่น้องเห็นบ่ คือลำมาที่แรกเป็นอีกแบบนึง ก็บ่ทันได้มีเวลาบอกกันเนาะพอแต่มาลำให้ฟังพ่อคอยบอกทีละท่อน สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลย เปลี่ยนได้ทันทีเลยนี่ถือว่า ถือว่าหายากเด้คนที่สิแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อ จากที่เจ้าของฝึกมาอีกแบบนึงแล้วมาเปลี่ยนในทันทีปกติบางคนก็ต้องใช้เวลา
เพราะมากๆขอบคุณครับ
นี่ล่ะพี่น้องคือการหาหมอลำนี่มันหายากเด้ไผก็มีแต่อยากเป็นอยากเป็นหมอลำแต่ว่าการเป็นหมอลำนี่มันเสียงดีซื่อๆบ่ได้ลำดีฮะละคนลำเสียงอ่าร้องเพลงเสียงดีแต่ว่าพอทหารมาลำนี่บ่ได้สำเนียงก็มีแต่ว่าน้องกาฟิวนี่ถือว่าแบบมีพรสวรรค์สำเนียงลำมาแบบคือจัง คือจังเข้าใจในการลำอ่ะ แล้วบัดนี้ คันบางคนร้องเพลงม่วนแต่หันมาลำหันเป็นกระตากระเติงเป็นคือ เป็นบ่ได้สำเนียงเป็นหนองแนวจังซี่ก็มี นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่ามีพื้นฐานบานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดหลายกว่าเสียงสิ่ง หลายกว่าสำนองทำนองลำนี่ก็คือ คือการใช้ชีวิตบาด คันอยากเข้ามาอยู่เป็นหมอลำสิใช้ชีวิตได้บ่สิเมื่อยบ่สิลำบากบ่เฮาต้องสู้กับสถานการณ์บางที่เฮาอาจสิได้ไป กินข้าวดีๆแพงๆบางที่เฮาอาจสิเดินทางไกลๆหรือบางที่เฮาอาจสิต้องได้อดข้าวอดน้ำเพราะว่าด้วยเวลามันด้วยสถานการณ์ เคยได้ยินครับว่าเคยคุกกับดาวเคยเขากับดินบ่หมอลำนี่มันต้องปรับตัวบางครั้งเฮาอาจสิได้ไปลำอยู่ในห้างมื้อนี้ล่ะได้ลำอยู่ในห้างได้ลำอยู่งานบักใหญ่เลยมีแต่คนระดับเข้ามาเบิ่งแต่บางมื้อเฮาได้ไปลำอยู่ นำภูนำเขานำป่าบ่มีของกินมันคือมันไปมันชีวิตมันไปจั่งซี้ เฮาสิไป เอ่อ มื้อสำบายเฮาสิคิดว่าเฮาสำบายไปตลอดก็บ่แม่นมื้อลำบากเฮาสิลำบากไปตลอดมันก็บ่แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่กับที่เฮาไปซุมื้อ ทางเที่ยเฮาอาจสิโชคดีมีคนพาไปอ่ามีคนซื้อข้าวมาให้กินข้าวกล่องละพันสองพันแต่บางมื้อเฮาอาจสิ ได้กิน ข้าวกับ อ่า กับปลาแดกบอง
ครับ
จั่งซี้ก็มีได้กินข้าวจ้ำปลาแดกก็มีเพราะว่าห่าละมื้อบ่เป็นจ้ำปลาแดกซื่อมันบ่มีกินเลยนี่ก็ได้อดเพราะว่าหยังแม่นมีเงินก็บ่สามารถซื้อได้คันได้ไปลำอยู่นำ นำป่านำเขาบ่มีร้านค้าแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
มาจากมื้อแล้วลูกมาจากมื้อแล้ว
น่าสิอาทิตย์หนึ่งครับ
สัปดาห์หนึ่งแล้วครับ เป็นยังไงแน่เจออีหยังแน่แล้ว
เจอน้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหล
รถบัสฮ้าง
รถบ้านห้าง
<laughs> แล้วก็ส่ำนี้ล่ะครับ
เออ บัดนี้อดนอนยามคืนเป็นไง
ก็ ก็รู้สึกง่วงครับ
อืม
แต่ว่าก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ไหนนี่ล่ะมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ คือมาอาชีพหมอลำนี่แปลกบ่ แปลกหม้องใดว่าที่มันเฮ็ด มันใส่ร่างกายนี่ใส่ชีวิตตรงกันข้ามกับ คนทั่วไปแล้วก็กับธรรมชาติของมนุษย์ คือคนเนี่ย เพิ่นสร้างคนให้มานอนกลางคืนเฮ็ดงานกลางเว็นแต่หมอลำเฮาต้องมาใส่ชีวิตตอนกลางคืนมาเฮ็ดงานตอนกลางคืนแต่ว่ามานอนกลางเว็นเออ
ครับ นอนกลางวัน
เพิ่นสร้างคนให้มากินข้าวเช้าเที่ยงเย็นแต่ห่าละมื้อข้าวเฮาได้กินอยู่ดอกข้าวเช้าเนาะ
ครับ
ลำลงฮ้านมื้อใดเตยลาแต่ว่าข้าวเที่ยงนี่นอนบ่ได้กินห่าเที่ยอยู่เทิงรถบ่ได้กินซ้ำ
แม่นครับ
ตอนแลงก็จั่งได้กินแล้วก็มากินข้าวตอนกลางคืน มาหลับก็บ่เป็นหลับเป็นตื่นนี่เพราะว่าหลับเทิงรถ
แม่น